ครับเพื่อนๆคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการประกอบชุดเล็บม้าหรือว่าสปริงวาล์วนะครับมีสามวิธีในการประกอบง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนจริงๆก็มีสี่วิธีแหละ นะครับ สี่ห้า วิธีนั่นแหละแต่ผมยกตัวอย่างมาแค่สามวิธีนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ใส่ซิน อ่าซินหลอดอ่าซินขาวาล์วเข้าไปซินกันรั่วกันควันนั่นแหละนะครับเพื่อนๆใส่ซินเข้าไปใส่แป้นรองสปริงเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็เอาวาล์วไปชุบน้ำมันนะครับเอาวาล์วไปชโลมน้ำมันแล้วก็ใส่วาล์วเข้าไป นะครับทีนี้ก็เอาสปริงวาล์วมาใส่ทีนี้ในการใส่สปริงวาล์วนะครับด้านที่เป็นสีนะครับหรือว่าด้านถี่อยู่ล่างด้านห่างอยู่บนนะครับ อ่าเคสแรกนี้นะครับผมจะใช้ C-clamp นะครับในการกดวาล์วหรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการกด กดเพื่อที่จะประกอบวาล์วแล้วก็เพื่อที่จะถอดชุดวาล์วนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆว่า อ่าเคสแรกนี้นะครับจะใช้ระยะเวลาในการประกอบนานมากน้อยแค่ไหนจะประกอบยากง่ายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆอ่าโดยปกติแล้วผมไม่ค่อยใช้วิธีนี้นะครับในส่วนตัวมองว่า ช้าเสียเวลายุ่งยากนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นี่นะครับเพื่อนๆนะครับเราก็นะครับหมุนออกมาก่อนนะครับแล้วก็ โดยปกติ C-clamp เขาจะแถมตัวตัวหัวกดมาสามแบบนะครับไม่รู้ว่าหายไปไหนบ้างแล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เอา C-clamp ด้านล่างก็เอาไปยืนกับ ใบวาล์วไปกดไว้กับใบวาล์วนะครับเพื่อนๆส่วนฝั่งด้านบนนะครับเราจะเอาเนี่ยตัวบล็อกของเขานี่แหละมาสวมแล้วก็หมุนเกลียวลงมาเพื่อที่จะดันสปริงลงไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะ ทำการใส่เล็บม้านะครับหรือว่าประกับล็อกวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเราก็จะใส่เข้าไปเนี่ยปัญหาก็คือเวลาเราหมุนเนี่ยนะครับมันจะเอียงมักจะเอียงนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นตัว อ่า เรียกว่า C-clamp กดวาล์วนะครับเพื่อนๆในการใช้ C-clamp กดวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ มันอาจจะช้าก็จริงนะครับเนี่ยกว่าที่เราจะหมุนลงไปได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ กว่าที่เราจะใส่ลงไปได้เนี่ยนะครับเห็นไหม บางครั้งบางทีมันก็เอียงนะครับบางครั้งบางทีมันก็เอียงเราก็จับมือเดียวด้วยบางครั้งบางทีมันก็ลำบากนะครับ อ่ามันก็เลยกลายเป็นงานที่ช้านะครับผมก็เลยไม่ชอบที่จะใช้ C-clamp นะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเรากดลงไปนะครับเขาก็จะเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆพอจังหวะที่เรา คลายเกลียวออกมานะครับเพื่อที่จะให้เล็บม้าล็อกนะครับมันข้อมันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ อ่าเราสามารถจัดช่องว่างระหว่างเล็บม้าหรือว่าประกับล็อกวาล์วสองอันนั้นได้ให้อยู่ในระยะห่างที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าบางครั้งบางทีเราคลายออกมานะครับมันขึ้นมาแบบเอียงๆมันก็จะไม่ล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็อ่าความเสี่ยงมันก็สูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราคลาย คลายเกลียวของ C-clamp ออกมานะครับมันเอียงนะครับประกับล็อกวาล์วมันไม่ล็อกมันอาจจะกระเด้ง มาโดนเราก็ได้หรือว่าจะกระเด้งกระเด็นหายไปก็ได้นะครับผมก็เลย นะครับไม่ชอบนะครับที่จะใช้ C-clamp นะครับนี่เพราะว่าบางครั้งบางทีเรามันมันกดไม่ตรงไงนะครับเพื่อนๆเนี่ยเทคนิคการใช้เขาก็ใช้ลักษณะแบบนี้แหละนะครับสำหรับ C-clamp กดวาล์ว ครับเพื่อนๆทีนี้เราก็มา ดูวิธีการประกอบวาล์วแบบที่สองนะครับโดยการใช้เครื่องมือ ดี ไอ วาย ขึ้นมาอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆช่างจากกลุ่มช่างด้วยนะครับที่ ส่งมาให้นะครับก็เพื่อนๆช่างก็ทักมาโทรมาบอกอาจารย์เดี๋ยวผมส่งไปให้ นะครับผมส่งตัวกดสปริงวาล์วไปให้นะครับ อ่าก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เพื่อนๆอ่า เอฟ ซี อ่าได้ทำการส่งมาให้ใช้นะครับมาทดลองใช้นะครับก็ ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองนั่นแหละนะครับ นี่นะครับก็ดูเอาเลยนะครับเทคนิคการใช้เห็นไหมเร็วกว่าไหมครับเพื่อนๆนะครับ เร็วกว่าการใช้ C-clamp ไหม นะครับใช้ C-clamp มันช้าไง นะครับ แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปนะครับเพื่อนๆใช้ตัวกดแบบนี้มันจะเร็วกว่านะครับแต่ทีนี้ นะครับ มันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่านะครับเพื่อนๆมันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า อ่าไอตัวกดแบบนี้ถ้าไปเจออย่าง อ่าโซนิก นะครับ ถ้าไปเจออย่างโซนิกกดไม่ลงนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือข้อเสียของเขานะครับเพื่อนๆนะครับโซนิกก็จะเป็นอ่าสปริงที่แข็งมากเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นโซนิกก็ย้อนกลับไปใช้สูตรแรกก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นมีโอมีโอรถพวกนี้ก็ นะครับใช้เป็นตัวกดก็ได้นะครับทีนี้ก็เข้ามาสู่วิธีการกดวาล์วแบบที่สามนะครับก็คือเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่เป็นประจำประจำทุกวันนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นเทคนิคที่ผมชอบมากเลยนะครับไม่ต้อง ไปเก็บเครื่องมืออะไรให้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆก็ประแจแหวนเบอร์สิบสี่ สิบห้าเรานี่แหละนะครับกดลงไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่าซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆว่า ระหว่างแบบที่หนึ่งแบบที่สองแล้วก็แบบที่สามอันไหนจะเร็วกว่ากันนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมนะครับ แบบที่สองกับแบบที่สามจะเร็วกว่าแบบที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆแบบที่สองกับแบบที่สามจะเร็วกว่าแบบที่หนึ่ง นะครับเห็นไหมนะครับบางครั้งบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปซื้อเครื่องมือพิทรงพิเศษอะไรมากมายมันขึ้นอยู่กับ เทคนิคและก็วิธีการทำความเข้าใจในหลักการนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วว่าเรากดลงไปแล้ว ในตัวเล็บม้ามันจะไหลตามหลังลงไปเราก็ทำไปนะครับมันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาตัวทีเราธรรมดานี่แหละนะครับก็ประกอบเหมือนกันนะครับแต่ใช้เป็นตัวทีดันนะครับเวลาใช้ตัวทีดันเขาอาจจะใช้เป็น ยางในรองเข้าไปข้างในข้างในรูตัวทีนะครับหรือว่าอาจจะใช้เป็นผ้ารองก็ได้นะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับแต่เทคนิคนั้นเรามองไม่เห็นเล็บม้าเรามองไม่เห็นประกับล็อกวาล์วนะครับมันอันตรายที่จะ ดีดออกมาหาตัวเรานะครับเพื่อนๆเพราะว่าเรามองไม่เห็นว่ามันเข้าล็อกหรือยังนะครับเพื่อนๆ นะครับ หลังจากที่เราทำการประกอบไปเป็นเสร็จที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็เอาด้ามตัวทีนั่นแหละนะครับมาเคาะ นะครับมาเคาะเพื่อที่จะให้ อ่า เล็บม้าเข้าล็อกอย่างเต็มตัวเต็มที่นะครับเต็มหน้าสัมผัสแล้วก็เป็นการเช็คด้วยว่า เล็บม้า ล็อกอยู่ไหมถ้าล็อกไม่อยู่มันก็จะกระเด้งหลุดออกมานะครับเราก็ต้องเคาะเช็คนะครับแต่ว่าเทคนิคการเคาะเช็คก็คือต้องยกให้ลอยจากพื้นนะไม่ใช่ว่าไปเคาะกับพื้นเดี๋ยวเคาะลงไปวาล์วไปกระแทกพื้นจะกลายเป็นใบวาล์วคดนะครับเพื่อนๆ นะครับหลังจากนั้นก็ นะครับเอาแคมมาประกอบเข้าไปก่อนในเทคนิคการประกอบแคมนะครับก็ ถ้าเป็นของสคุปปี้ไออย่างพี่เพื่อนๆเห็นก็ชโลมน้ำมันแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นี่เดี๋ยวก็ล็อกน็อตเบอร์สิบไว้ซะนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านี่ล็อกน็อตเบอร์สิบไปเลยนะครับให้เซ็นที่เสร็จสับเรียบร้อยไปก่อน นะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็มา เอาน้ำมันมาชโลมที่กระเดื่องวาล์วแล้วก็สลักกระเดื่องวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบให้เราทำการตรวจเช็คนะครับรถแต่ละรุ่นบางครั้งบางทีกระเดื่องวาล์วไอดีกับไอเสียมันแยกนะครับไม่ได้ใช้ร่วมกันนะครับ นี่นะครับมันจะมีตาตุ่มหรือว่าติ่งอยู่ติ่งหนึ่งสำหรับกลไกยกเบาหรือว่ากลไกลดกำลังอัดนะครับกดตัวที่มีติ่งแบบนี้ของรถ Honda นะครับก็ต้องเอาไปวางไว้กับ วาล์วไอเสียนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ต้องแยกกระเดื่องด้วยนะครับนี่ไอเสียนะครับจะมีติ่งอยู่ติ่งสำหรับยกวาล์วนั่นเองนะครับสำหรับกลไกยกวาล์วจะมายก ในจังหวะที่เครื่องยนต์ดับนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ชโลมน้ำมันแล้วก็ สอดเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆสอดสลักเข้าไปเลยแต่ทีนี้ในขั้นตอนการสอดสลักนั้นนะครับเพื่อนๆรถบางรุ่นอาจจะมีเกลียวนะครับเกลียวน็อตสำหรับหมุนเบอร์สิบสองเข้าไปแล้วก็ดึงออกนะครับดังนั้นอย่าใส่ผิดด้านนะครับก็อันนี้ก็คือพูด อ่าเผื่อหลายๆรุ่นด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับบางรุ่นก็ไม่มีเกลียวเลยก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆไอตัวรุ่นที่ไม่มีเกลียวนี่มันก็อันตรายอย่างหนึ่งนะ เวลาที่ กระกระเดื่องวาล์ว กับ สลักกระเดื่องเนี่ยมันมันสึกหรอมันเสียดสีกันมันสึกหรอนะครับบางครั้งบางทีมันถอดไม่ออกนะ แทนควรที่จะ มีเกลียวไว้ใช้ขันเบอร์สิบสองเข้าไปเพื่อที่จะดูดออกนะครับจะดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าหลายๆรุ่นทุกวันนี้เขาออกแบบมานะครับไม่เผื่อว่าแกนกระเดื่องวาล์วสึกเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการประกอบฝาสูบของสคุปปี้เอาคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คปลอกสูบที่คว้านมาใหม่ครับ